โอเค โอเค ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล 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 ผมต้องกลับมาเล่นโหมด Nightmare อีกครั้ง ที่จริงผมเล่นเกมนี้จบไปแล้วนะ ก็เลย นี่ถือว่าเป็นการเล่นรอบที่สอง ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปกันเลยดีกว่า เพราะว่าผมก็อยากเล่นให้จบๆจะได้ ลบ <laughs> ประหยัดพื้นที่สำหรับ ฮาร์ดไดรฟ์ผม เห็นสิ ออกทางไหนลืม Don't be afraid you good go going
What the fuck?
ตรงไหนเปิด
Am I losing it?
อ๋อ ประตูนี่เหรอ เราเสียเวลาอัดวิดีโอทำไมเนี่ย เอาละส่วนที่ยากที่สุดหลังจากที่เราสู้กับวาว เอิ่ม ต้องเรียกว่าหนีวาวขึ้นลิฟต์ ไม่ใช่วาวสิ มาท่า จำผิด ไม่น่ากระโดดเลย เรามีแบนเดดเหลือ อยู่สองอัน
I'm sure I can figure a way to get over the fence.
หาวิธีข้าม รั้วไปงั้น
How do I get over there?
เราจะไม่พูดถึงลอหรือเนื้อเรื่องเกมนี้เด็ดขาด เนื่องจากมันหดหู่ แล้วก็รุนแรง น่าเนียมาท่า อ๋อใช่ใช่เรามาจากทางนั้นก่อนหรือเปล่านะ เก็บกระดาษ อาจจะแอบย่าตรงนี้ วิ่งตรงนี้ ทะลุนี่ กลับมาเขียนต่อ ฟังดูเหมือนจะเป็นแผนที่ดีนะ โอเค โอเค ตรงไหนต่อ เฮ้ย มันสปอนนี่หว่าลืม โอเค โอเค ตามแผน ตามแผน ยังเห็นอีกนะ เร็วเข้าเร็วเข้าเบรกเบรกเบรก เออเข็นไปเบรกเบรก โอเคเบรกเบรกไป โอเค ฮู้ ได้ผลนะแผนนี้ อ่าขยับตัวแป๊บนะ โอ้ อืม วิวสวยเนาะ ตรงนี้จะเป็นโบสถ์ สวัสดี ไม่นะ อืมอืมอืม อืมอืม
Mary!
ไม่ใช่
Not!
ไม่ใช่
Who are you?
คนนอ ก
My name's Blake.
The outsider?
ครับ
Where did Val take her? Where did Val take her?
ระหว่างนี้ดูวิดีโอรอก่อนนะ
I'm sorry, Mary.
Chapel.
I'm so sorry.
โบสถ์
The chapel is supposed to be sanctuary.
The mines up the mountain. Val has her in the mine.
อืม
You'll never get her back.
Going to heaven.
Not before the birth.
เออ
God.
เออนายนายจะพูดคำนั้นไม่ได้ ไม่
Mines. Where the fuck are the mines?
อ๋อพวกนั้นจับลินไปที่เหมือง ไปเหมืองกันเถอะ แล้วเหมืองอยู่ไหน ใครรู้ช่วยตอบฉันทีฉันต้องเปิดประตู อย่ามาจะเอนะ ที่จริงเราต้องไปเปิดประตูนั้นพวกนั้นจะไล่ล่าเรา แต่ <laughs> เราเล่นมาก่อนเรารู้ อ๋อใช่ใช่ใช่มันจะผ่านวินมิล กังหันน้ำ ตรงไปที่กังหันน้ำไปมุดปิดสวิตช์ตรงนั้นก็ยากเหมือนกัน เพราะว่าจะมีสองตัว โอเคผ่านมาได้แล้ว ต้องผ่านเข้า windmill ไปนะ กังหันน้ำจะเรียก windmill ทำไม ออกไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันทุบออกไปแน่นอน
There's gotta be a way to stop the wheel.
ใช่ต้องหยุด windmill หรือว่าเราจะไม่ล็อกดีกว่า ไม่ล็อกให้พวกนั้นเปิดไปก่อนแล้ว ถ้าล็อกไปเราค่อยล็อก โอเคเป็นแผนที่เข้าท่านะ อ่าใช่ใช่ใช่คันโยกคันโยก โอเคมีแบตเตอรี่ ได้แล้วไปหมุนคันโยกตรงข้างนอก น่าจะวิ่งไปเลยอ่ะโอ้ มันอยู่ไหนนะ ตรงนั้นอ่ะ ลองมันออกมาข้างนอกก่อนแล้วกัน อาจจะได้ผลก็ได้ ฮู้ โอลาไม่เคยรู้เลยว่าเกมนี้มีแท็กติก ถ้ามันเห็นเราเนี่ย นู่นหอคอยอยู่นู่น ตรงนั้น โอเค ไปกันเลย เองจะมาทางนี้ทำไม
He's brazen ox.
โอเคได้ยินเสียงละมา นายโยนก้อนหินอะไรไม่ได้นะเบค มันเห็นไหมน่ะเห็นไหม เห็นหรือเปล่า
Promise, and it came to be.
เฮ้ยเหนื่อยเลยเหรอ ก็รู้อยู่ว่า เป็นคนไม่ค่อยออกกำลังกายแต่ เอาละไปกันเลยเบลก
That should do the trick.
ใช่ ชุดดูทริค น่าจะได้ผลนะ ปัญหาคือจะออกไปไงล่ะเบลก มันมาแล้วนะเบลก เฮ้ยเบลกเบลกเข้ามุมทำไมเนี่ย โอเค เห็นเหรอเห็นเหรอ ไม่หรอก
Smarter.
ไม่เห็นจริงด้วยขึ้นข้างบนแล้ว
That is best one.
โอเคไปกันเลย ไป อู้
Woe to the bloody city!
หา
The outside.
ว้าว
It's far enough. I wouldn't go down there for all the green crummy you got. That's Marta's piece. Leave it.
แบตเตอรี่ มันลงมาหรือเปล่านะจำไม่ได้ เออ โอ้ ทำเนื้อย่างมาเลย อืมน่ากินนะ โอ้ตรงนี้เจอมาท่าอีกแล้วเนี่ย ใช่แล้วตรงนี้จะ เราต้องผ่านมาท่า ไปหาเออ กุญแจหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
I could fit through that if I could get the gate open.
ใช่ใช่ ต้องหาตะขอมาเกี่ยวนี่เปิดขึ้น แต่ตรงนี้มาถ้าจะมุดทะลุมาไม่ได้ ก็ ไม่ได้อ้วนเหมือนคริสวอลเกอร์แต่ก็น่าจะทำไม่ได้นะ ตรงนี้มุดได้ อ่า stream มาประมาณกี่นาทีได้แล้วมั้งเนี่ย อยู่ตรงนั้นเหรอ ฮัลโหล มาทา มาทา โอ้ยจบแล้ววิ่งช้าเบรกวิ่งช้าเบรกวิ่งช้า มุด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 เบรกเบรกเบรก ไปไหนวะ ไปแล้ว
The mine. There's gotta be a way through.
อ่าเมือง ต้องมีทางเข้าไปสิ นี่ไง เบคตาดีมากเลย ดูแว็บเดียวก็รู้เป็นเหมือง โอเคเรามาทางนี้ ว้าว ว้าว just wow อ่า
Jesus. I should have prayed for refrigeration.
อ่ากินมันละ อืม มาซักขอ ขอแล้วนะ ขอบใจ ไปไงอ่ะ เมื่อกี้เล่นล็อกดาวน์ เอาล่ะไป หืม มาท่า <laughs> เรียบร้อย ตะขอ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  ฮึบอ่ะไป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  อ่ะเฮ้ย โอ้ ฮ่าฮ่า
Okay. Fuck. Keep moving.
ไปกันต่อเลย
That is the mine. Where the
นั่นเหมือง
heretics are.
เหมืองเก่า
That's where they've got Lynn.
นั่นเป็นสถานที่ที่มันเอาลิน ลิ้นลิน ได้ ในนี้สวย ไปต่อ ไปโผล่ที่ไหนวะ โรงเรียนเหรอ
Wait, wait. This is before I found her hanging.
Hanging out ไปเที่ยว
Wake up, wake up. I'm still here.
ไปทางนี้มั่งดีกว่า
The Hangman game. Like Lynn and Jess used to play.
เกม Hangman
The other half of this must be somewhere. Jessica would have left the hangman somewhere. For Lynn to find.
ก่อนหน้านี้นายไม่ขยับนี่
Very generous of you.
วัน วัฟ on F R G F โอเค ไปซะกระดาษ เฮ้ย มือคนจริงๆ <laughs> ไม่ใช่ภาพเกม render นะครับ มือคนจริงๆเลยนะ
Unforgivable. Yeah.
ไม่ใช่วันเหรอ
Sounds about right.
ก็ฟังถูกดูดีเนี่ย นี่คือหัวของเบลคนะครับ ถ้าดูดีๆเราจะไม่เห็นแว่น ไม่เห็นแว่นจริงๆ เห็นแต่จมูกกับทรงผม ดูหน้าน่าจะเข้มพอตัว จุดจะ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 เสียงอะไรไม่รู้แต่เราจะทำเป็นไม่ได้ยิน โอเค เปิดให้ผมยัง ยังนะ ผมไป exit ทางออก ทางออก jump scare ทางออก jump jump scare ทางออก jump scare jump scare ทางออกถ้าจะไม่ผิดนี่จะมันเป็นส่วนของ demo ที่เราจะโดน jump scare หลังจากวิ่งไปวิ่งมา เพราะฉะนั้นเตรียมได้ยินเสียงตกใจได้เลย ลุกขึ้นไหวไหมเบลค ผ่าน sequence นี้ก็น่าจะพอก่อนดีกว่านะ ผมว่า
I'm back here. What the fuck?
ฉันกลับมาที่นี่ได้ไง
I was just here.
ฉันอยู่ที่นี่ ลิน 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 จะว่าไปลินกับลิ้นนี่ น่าจะเป็นธีมหลักของเกม Outlast สอง เด็กเจอไม่โหลด เหมืองดินน้ำมัน สะพาน bridge มีฟิล์มเกรนด้วยฮะ ฮะ โอเค สไลด์ไปเลยเฟรดน่าจะพัก sequence นี้ไว้ก่อน แล้วก็ขอจบ stream เพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ
Oh, Christ. Okay, it's not that far. This isn't so bad.
ใช่ มันไม่ไกล ก็ดูไม่ได้แย่เท่าไหร่ ใช่